หลายคนเชื่อว่า ค่ำคืนที่พระเยซูประสูติ คือค่ำคืนที่โลกหยุดหายใจ ค่ำคืนที่เงียบนั้นครอบคลุมทุกสิ่งเอาไว้หมด เงียบสงัดราวกับผืนผ้าไหมสีดำสนิท ที่ทอดตัวอยู่บนพื้น ไร้ซึ่งเสียงรบกวนนอกจากเสียงแผ่วเบาของสิ่งมีชีวิตและลมหนาว นั่นคือภาพจำอันบริสุทธิ์ที่เราถูกสอนและเล่าขานต่อกันมานับ สองพัน ปี แต่ ถ้าเราลองมองลอดผ่านภาพความสวยงามนั้นไป คุณจะพบกับความจริงที่น่าตื่นเต้นบางอย่างซ่อนอยู่ เพราะถ้าคืนนั้นมันสงบจริง ทำไมท้องฟ้าซึ่งเป็นปฏิทินของโลกในยุคนั้นถึงส่งสัญญาณที่ดังสนั่น จนทำให้คนจากอีกซีกโลกต้องรีบออกเดินทาง เมื่อลองคิดดูนะครับ คนพวกนี้ที่เรารู้จักกันในนามโหราจารย์ พวกเขาเป็นปราชญ์ระดับสุดยอด เป็นคนที่เพียบพร้อมด้วยอำนาจและความรู้ เป็นคนที่มีทุกอย่างในชีวิต และคงไม่เคยต้องลุกออกจากเตียงอุ่นๆเพื่อออกไปตามหาใครที่ไม่รู้จัก ยกเว้นเสียแต่ว่าสัญญาณที่พวกเขาเห็น มันคือคำสั่ง ไม่ใช่แค่ข้อมูล วัตถุที่สว่างอยู่บนท้องฟ้านั้นมันต้องมีความสำคัญขนาดไหน ชัดเจนขนาดไหน และน่าเชื่อถือขนาดไหน ที่ทำให้คนระดับที่ปรึกษากษัตริย์ยอมทิ้งความสะดวกสบายทั้งหมด แล้วตัดสินใจเสี่ยงชีวิตเดินทางข้ามทะเลทรายที่เต็มไปด้วยอันตรายเป็นระยะทางร้อยกว่ากิโลเมตรด้วยความมั่นใจว่า เรากำลังไปหากษัตริย์ที่เพิ่งเกิด นี่มันไม่ใช่เรื่องของการดูดาวเล่นๆในวันหยุดครับ แต่เป็นเรื่องของการเห็นรหัสลับที่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า และพวกเขาก็คือคนกลุ่มเดียวที่อ่านมันออก เพราะฉะนั้นถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะปรับฉากละครเวทีที่คุณเคย ให้กลายเป็นบันทึกลับฉบับข่าวจริง เรามากางหลักฐานประวัติศาสตร์แผนที่ดาราศาสตร์และพระคัมภีร์ออกมาดูพร้อมกันครับ คุณก็จะพบกับความจริงที่น่าตกใจว่า คืนนั้น ท้องฟ้าไม่ได้แค่สว่าง แต่มันกำลังส่งประกาศครั้งสำคัญ ที่ทำเอานักดูดาวจากอีกซีกโลกหนึ่งต้องทิ้งงานทิ้งการแล้วเก็บกระเป๋าเดินทางข้ามประเทศแบบไม่ทันได้ขอวีซ่ากันเลยทีเดียว เรื่องมันเริ่มต้นที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับ พระคัมภีร์ในพระธรรมมัทธิวบทที่สองข้อที่หนึ่งเรียกพวกเขาว่า บรรดาโหราจารย์จากทิศตะวันออก หลายคนอาจจะนึกภาพพวกเขาประมาณพ่อมดใส่หมวกทรงสูงๆนะครับแต่จริงๆแล้วตามประวัติศาสตร์คำว่าโหราจารย์หรือว่าเมจัย ในยุคนั้นคือกลุ่มของปราชญ์ระดับหัวกะทิ ของอาณาจักรเปอร์เซียหรือบาบิโลนครับ คนพวกนี้คือมันสมองของชาติ เก่งทั้งคณิตศาสตร์ปรัชญาและที่สำคัญก็คือ ดาราศาสตร์ พวกเขาคือคนที่มองท้องฟ้าเป็นเหมือนมองหน้าจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ ที่คอยสังเกตความเปลี่ยนแปลงของดวงดาว และในคืนนั้น หน้าจอมอนิเตอร์บนท้องฟ้าของพวกเขาก็แจ้งเตือนสิ่งที่ไม่ปกติครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่สองข้อที่สองพวกเขาพูดกันชัดเจนเลยว่า พระกุมารผู้ที่ทรงบังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน เราได้เห็นดาวของท่านทางทิศตะวันออก และเราจึงมาเพื่อจะนมัสการท่าน คุณฟังดีๆนะครับ พวกเขาใช้คำว่า ดาวของท่าน มันไม่ใช่แค่ดาวหางฮัลเล่ที่นานๆทีจะแวะมาทักทาย แต่มันคือปรากฏการณ์ที่พวกเขามั่นใจมากว่า นี่คือสัญญาณการเกิดของกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันก็พยายามหาคำตอบกันให้วุ่นเลยครับ ว่าไอ้วัตถุสว่างวาบดวงนั้น มันคืออะไรกันแน่ บางคนบอกว่ามันคือปรากฏการณ์ดาวเคราะห์ชุมนุม หรือการที่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์โคจรมาเรียงตัวซ้อนกัน จนแสงของมันเจิดจ้าเหมือนไฟหน้ารถบรรทุก ซึ่งตามการคำนวณทางดาราศาสตร์ มันเคยเกิดขึ้นจริงครับ ในช่วงปีก่อนคริสตกาลและดาวพฤหัสเนี่ยในตำราโบราณเขาถือว่าเป็นดาวแห่งกษัตริย์ ส่วนดาวเสาร์ก็คือดาวแห่งชาวยิว พอสองดวงนี้มาเจอกัน นักปราชญ์พวกนี้ก็เลยตีความได้ทันทีว่ากษัตริย์ของชาวยิวมาแล้ว มันก็ฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ แต่ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปกันนะครับ เพราะว่าถ้าอ่านพระคัมภีร์ต่อไปอีกนิด คุณก็จะเจอจุดพีคที่วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ทั่วไป เริ่มเกาหัวแกะๆแล้วไปต่อไม่ถูก เพราะในพระธรรมมัทธิวบทที่สองข้อที่เก้าบันทึกไว้แบบนี้ครับ ผมอ่านให้ฟังชัดๆนะครับ ดาวซึ่งพวกเขาได้เห็นทางทิศตะวันออกนั้น ได้นำหน้าพวกเขาไป จนมาหยุดอยู่เหนือสถานที่ ซึ่งพระกุมารอยู่นั้นคำสำคัญก็คือคำว่า หยุดอยู่เหนือสถานที่ครับ คุณครับ ดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ หรือว่าดาวหางตามธรรมชาติ มันไม่มีเบรกนะครับ มันหมุนไปตามวงโคจรของจักรวาล มันไม่สามารถลอยมาเรื่อยๆ แล้วอยู่ๆ ก็จอดสนิท ลอยนิ่งๆ เหนือบ้านเลขที่หลังหนึ่งในเมือง Bethlehem เพื่อชี้เป้าว่า หลังนี้แหละ เข้าไปเลย ถ้าดาวดวงนี้ทำงานได้ขนาดนั้น มันก็ไม่ใช่แค่ก้อนหินที่มีแสงในอวกาศแล้วล่ะครับ แต่มันคือระบบนำทางอัจฉริยะของพระเจ้า นักศาสนศาสตร์หลายคนเชื่อว่า สิ่งที่นำทางพวกเขา บางทีอาจจะไม่ใช่ดาวตามธรรมชาติแล้ว แต่เป็นพระสิริของพระเจ้า แบบเดียวกับเสาเมฆเสาเพลิงที่เคยนำทางคนอิสราเอลในสมัยโมเสส คือพระเจ้าทรงเปิดไฟสูงนำทางให้เห็นกันชัดๆกันไปเลย แต่เรื่องที่ตลกร้ายและแสบสันที่สุดของเหตุการณ์นี้ ไม่ใช่เรื่องดาวหรอกครับ แต่มันคือเรื่องของคน คุณก็ลองนึกภาพตามผมนะครับ เมือง Bethlehem อยู่ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มไปแค่ประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง นั่งรถตุกๆแป๊บเดียวก็ถึง แต่ในเยรูซาเล็มมีใครอยู่บ้างครับ มีกษัตริย์เฮโรด มีพวกธรรมจารย์ มีมหาปุโรหิต คนพวกนี้ครับ ก็คือกูรูทางศาสนา พวกเขามีพระคัมภีร์อยู่ในมือ ท่องจำคำพยากรณ์ได้แม่นยำยิ่งกว่าท่องสูตรคูณเสียอีก พวกเขารู้ด้วยซ้ำว่าพระคัมภีร์มีคาทำนายเอาไว้ว่าพระผู้ช่วยให้รอดจะเกิดที่ Bethlehem แต่เชื่อไหมครับ ในคืนที่ดาวสว่างเจิดจ้าขนาดนั้นน่ะ ไม่มีคนในเยรูซาเล็มสักคนเดียวที่เดินออกไปดู คนที่เห็นดาวและยอมเดินทางข้ามทะเลทราย ข้ามภูเขามาเป็นเดือนๆกลับเป็นคนต่างชาติที่เราเรียกว่าโหราจารย์นี่แหละครับ นี่มันเป็นมุกตลกร้ายของประวัติศาสตร์เลยนะครับ คนที่มีข้อมูลแน่นปึก กลับนอนหลับสบาย แต่คนที่อยู่ไกลสุดขอบฟ้ากลับตื่นตัวและออกตามหา พระเจ้ากำลังสอนอะไรเราตรงนี้ครับ พระองค์กำลังบอกว่าความรู้ในสมองกับความแสวงหาในหัวใจ มันเป็นคนละเรื่องกันครับ คุณอาจจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพระเจ้า แต่ถ้าใจคุณไม่หิวโหย คุณก็อาจจะพลาดเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดเหมือนพวกธรรมจารย์เหล่านั้น และยังครับ ความอลังการของคืนนั้นก็ยังไม่จบแค่นั้น เพราะในขณะที่ดาวทำงานกับพวกปราชญ์ไฮโซที่ชอบดูฟ้าที่ทุ่งหญ้านอกเมือง ก็มีอีกอีเวนต์หนึ่งเกิดขึ้นกับกลุ่มคนลากหญ้า นั่นคือคนเลี้ยงแกะ ในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อที่เก้าบอกว่า มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาปรากฏแก่พวกเขา และพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้า ส่องล้อมรอบเขา และเขากลัวนัก และต่อมาในข้อ สิบสามถึงสิบสี่ บอกว่า ในทันใดนั้น ชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาปรากฏอยู่กับทูตสวรรค์องค์นั้น ร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลาย ที่พระองค์โปรดปรานนั้น คุณจินตนาการภาพออกไหมครับ คืนมืดๆกลางทุ่งนา แล้วจู่ๆ รัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ส่องล้อมรอบพวกเขา แสงนั้นเจิดจ้าและรุนแรง จนคนเลี้ยงแกะกลัวแทบขาดใจ แล้วในทันใดนั้นเอง ชาวสวรรค์หมู่ใหญ่หรือกองทัพสวรรค์ก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเสียงร่วมกันสรรเสริญพระเจ้าอย่างกึกก้อง นึกดูสิครับ พระเจ้าจัดโชว์ชุดใหญ่ขนาดนี้ให้ใครดู ไม่ใช่กษัตริย์ ไม่ใช่นักบวชครับ แต่จัดให้คนเลี้ยงแกะดู ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่าสมัยนั้นน่ะ อาชีพคนเลี้ยงแกะ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยมากๆ สังคมรังเกียจ กินตัวเหม็นสาบแกะตลอดเวลา ไม่มีใครอยากจะคบค้าสมาคมด้วย แต่พระเจ้าผู้ทรงสร้างจักรวาล เลือกที่จะส่งบัตรเชิญ วี วี ไอ พี ใบแรกให้กับคนกลุ่มนี้ นี่แหละครับคือความน่ารักและอบอุ่นของพระเจ้าของเรา สำหรับนักปราชญ์ที่ชอบใช้สมอง พระองค์ส่งดาวที่เป็นปริศนาให้พวกเขาต้องขบคิดและตามหา แต่สำหรับคนเลี้ยงแกะที่ซื่อๆ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมใดๆ พระองค์ส่งทูตสวรรค์มาบอกตรงๆแบบไม่ต้องตีความ เห็นไหมครับ คืนนั้นท้องฟ้าทำงานหนักมาก เพื่อจะบอกคนทุกประเภทว่าข่าวดีมาถึงแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นคนฉลาดระดับด็อกเตอร์ หรือเป็นคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรวยล้นฟ้า หรือคนที่สังคมมองข้าม พระเจ้าก็มีภาษาที่สื่อสารกับคุณได้เสมอ เรื่องราวในคืนนั้น สรุปจบลงด้วยความจริงที่สวยงามมากครับ ทั้งโหราจารย์และคนเลี้ยงแกะ แม้จะมีจุดเริ่มต้นที่ต่างกัน คนหนึ่งมาตามดาว คนหนึ่งมาตามทูตสวรรค์ แต่จุดหมายปลายทางของพวกเขา นั่นก็คือที่เดียวกัน คือที่หน้าตักของเด็กทารกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเยซู วันนี้คุณอาจจะมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วไม่เห็นดาวประหลาดดวงนั้นแล้ว คุณอาจจะไม่เห็นทูตสวรรค์บินลงมาเป็นกองทัพ แต่ผมเชื่อว่าในความวุ่นวายของโลกปัจจุบัน พระเจ้ายังคงส่งสัญญาณบางอย่างถึงคุณอยู่เสมอ อาจจะเป็นคำพูดของเพื่อนบางคน อาจจะเป็นคลิปวิดีโอที่คุณบังเอิญกดเข้ามาฟังในตอนนี้ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกลึกๆในใจที่บอกว่าชีวิตนี้มันต้องมีอะไรที่มากกว่าแค่ตื่นมาทำงาน แล้วก็นอนสิ คำถามสำคัญไม่ใช่ว่าพระเจ้าส่งสัญญาณมาไหม แต่พระองค์ส่งมาตลอดครับ เหมือนที่จักรวาลตะโกนในคืนนั้น แต่คำถามคือ เราจะเป็นใครในเรื่องนี้ เราจะเป็นเหมือนชาวเมืองเยรูซาเล็มที่ยุ่งอยู่กับชีวิตจนลืมเงยหน้ามองท้องฟ้า หรือเราจะเป็นเหมือนโหราจารย์และคนเลี้ยงแกะที่เมื่อเห็นสัญญาณแล้วก็กล้าที่จะออกเดินทางเพื่อไปพบกับความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วันคริสต์มาสหรือเรื่องราวการประสูติของพระเยซู ไม่ใช่แค่นิทานก่อนนอนครับ แต่มันคือคำเชิญจากสวรรค์ที่บอกว่า พระเจ้าไม่ได้อยู่ไกลสุดขอบฟ้า แต่พระองค์ลงมาเคาะประตูบ้านคุณแล้ว ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณเงยหน้าขึ้น แล้วลองเปิดใจมองหาสัญญาณนั้นดูครับ ไม่แน่ว่าดาวดวงนั้น อาจจะกำลังส่องสว่างนำทางใจของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้
ยอม ไม่ใช่แพ้แต่คือชนะ ยอม แล้วใจได้อิสระยอม ให้พระองค์นำไปก็ได้รู้ว่ารักแท้มีจริง ยอม จากหมูกลายเป็นลูกแกะยอม แล้วใจเรามี